คลินิกเกษตรวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูโรงรมก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์แห่งแรกของเมืองไทยที่จังหวัดลำพูนนะครับที่จะช่วยลดปริมาณสารตกค้างในลำไยได้ครับ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยสร้างศูนย์เรียนรู้นวัตกรรมการยืดอายุลำไยและโรงรมก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ระบบควบคุมสภาวะต้นแบบแห่งแรกของไทยที่ตำบลเหล่ายาวอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนนะครับโดยศูนย์นี้ถูกพัฒนาระบบการรมควันด้วยก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์แบบใหม่ที่ไม่เคยทำมาก่อนในประเทศไทยซึ่งมีก็อยู่สามส่วนที่สำคัญด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งห้องรมควันแบบขับอากาศที่สามารถปรับทิศทางการไหลของก๊าซโดยการผลิตก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์เก็บในถังพักที่ควบคุมสภาวะได้ก่อนที่จะอัดอากาศหมุนเวียนเข้าห้องรมซึ่งจะสามารถควบคุมสารตกค้างได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับสองก็คือระบบป้องกันการรั่วไหลของก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์จากกระบวนการและในพื้นที่ทำงานในโรงงานไม่เกิดผลกระทบต่อสุขภาพของคนงานและผู้อาศัยโดยรอบโรงงานนะครับตามมาตรฐานของ ดับเบิลยู เอช โอ ว่าในพื้นที่ทำงานต้องไม่เกิน ห้า มิลลิกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและสามนะครับระบบการควบคุมก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่ปล่อยออกนอกโรงงานโดยมีระบบกำจัดก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่มีประสิทธิภาพสูงสามารถกำจัดก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ให้เหลือในระดับต่ำก่อนปล่อยออกนอกโรงงานจนไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
สมัยก่อนเนี่ยมันจะมีการปล่อยก๊าซเป็นแนวตรง แล้วก็ปล่อยให้แก๊สตกพื้นหรืออะไรพวกนี้ แต่อันนี้เราจะมีระบบหมุนเวียนของอากาศนะครับทำให้อากาศหมุนเวียนนะฮะแล้วก็ไอตัวแก๊สเนี่ยมันก็จะไปกระจายทั่ว ไม่งั้นไม่งั้นจะเป็นไอช่วงที่ใกล้ท่อแก๊สมันก็จะมีมากช่วงอันนี้ก็จะมีน้อยใช่ไหมอันนี้ก็ ผลผลิตทั้งหมดเนี่ยก็จะได้อย่างทั่วถึงอันที่หนึ่งอันที่สอง ปริมาณเนี่ยจะถูกควบคุมไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมต่อหนึ่งกิโลกรัม นะฮะของลำไยสด นะฮะของผลลำไยสดเพราะฉะนั้นจะไม่มีการซึมเข้าไปในเนื้อลำไย อันที่สามก็คือเรื่องของในพื้นที่เรามีระบบป้องกันแก๊สรั่วนะครับคนที่เข้าไปทำงานหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะจะต้องปลอดภัย อันที่สี่คือเมื่อมีการดูดขึ้นไปเพื่อก่อนที่จะออกไป ปล่อยที่ไปปล่องนะฮะไอ้ตรงนี้เนี่ยก๊าซตรงนี้จะถูกกำจัด นะฮะโดยใช้ระบบหมุนเวียนโดยใช้น้ำและน้ำที่เราใช้เนี่ยจะเป็นแบบระบบรีไซเคิล คือมีการเก็บไอ้พวกซัลเฟอร์ที่ตกค้างอยู่เนี่ยออกมาเป็นยิปซัมซึ่งมาใช้เป็นประโยชน์ได้ นะครับเพราะฉะนั้นจะไม่มีการที่ว่าเป็นซัลเฟอร์ที่เป็นก็เรียกว่าส่วนเกินออกไปสู่บรรยากาศ
ศูนย์เรียนรู้และโรงรมก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์นี้นะครับได้เริ่มก่อสร้างแล้วและคาดว่าจะแล้วเสร็จใช้งานได้ในอีก แปด เดือนข้างหน้าครับและสามารถรองรับลำไยได้วันละประมาณ สองร้อย ตัน ซึ่งก็จะกลายเป็นประโยชน์ต่อชุมชนเพราะว่าสามารถบริหารจัดการได้เองช่วยให้เกษตรกรไม่ต้องนำลำไยไปโรงรมก๊าซของเอกชนทำให้เกษตรกรก็ลดค่าใช้จ่ายได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ คุณผู้ชมที่มีประเด็นทางด้านการเกษตรที่น่าสนใจนะครับส่งเรื่องราวนั้นมาตามที่อยู่บนหน้าจอขณะนี้ครับวันนี้คลินิกเกษตรลาไปก่อนสวัสดีครับ